โยโยโย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แม็กพาลุยนะ วันนี้จะพาไปลุยเกม Vampy Party นี่ ค่าย PP หรือ PragmaticPlay นะ มา bet 150 นะ เกมนี้ก็จะเป็นแนวสล็อตแบบ 6 แถว ก็เวลามันจ่ายตัวคูณมันก็จะเพิ่มให้ทีละเท่านะ เห็นไหมคูณ 16 ละ ถ้ามันไม่จ่ายมันก็จะ reset ให้เรานะ มา เดี๋ยวเราซื้อ free game เลย ก็ free game จะมีให้เลือก คูณ 3 คูณ 4 คูณ 5 นะ เรากดสุ่มเลยแล้วกัน ขอ 4 scatter นะ ถึงจะคุ้มนะ โอ้ ได้ 3 ว่ะ แล้วก็จะมีเสี่ยงตัวคูณสูงขึ้น โห ไม่ได้ว่ะ เสียเงินฟรี เดี๋ยวเราไล่เกลือออกก่อน คูณ 2 คูณ 4 โห มา อีกรอบแล้วกัน ซุ่ม ไป โอ้ ได้ 3 ตัวอีกแล้ว 4 นะ ถึงจะคุ้ม มา เขียว โอเค ขออีกรอบหนึ่งแล้วกัน มา คูณ 3 2 เดี๋ยวเราเล่นก่อนแล้วกัน เอาทุนคืน 12 หมุนนะ คูณ 32 ก็ทุกครั้งที่มันจ่ายนะ ตัวคูณมันก็จะเพิ่มให้เราไปเรื่อยๆ สูงสุดเนี่ย ถึง 1,000 เท่าเลยนะ เกมแบบเล่นแบบเพลินๆ แต่เงินตัวเองหายอ่ะ <laughs> ดูดิ เวลาเราได้ตัวคูณเยอะๆเนี่ย มันไม่ค่อยเข้ารายจ่ายให้เรานะ ถ้าใครเคยเล่นเกมนี้นี่ก็จะรู้กันดีนะ ยิ่งตัวคูณเราเริ่มต้นเยอะๆนี่ยิ่งไม่จ่ายเลยนะ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะเอาคูณตันน่ะ หมุนสุดท้ายนะ โห 4,800 มาอีกรอบนึง เอาคูณ5เลย เดี๋ยวเอา scatter 5ตัว มา ลุ้นสีเขียว โอเค 64 เขียว 128 โอเคเล่นก่อนนะ เอาเงินก่อน เงินนั้นเหลือ 24,000 อ่ะ มา 12 หมุน เริ่มต้นคูณ 128 โอเค จ่ายแล้ว ได้ 11,000 11,000 นะ ดูนะมันจะไม่จ่ายนะทีนี้ ดู เห็นว่า โอเค 39,000 โอ้ดูดิมันจ่ายแต่ละที 58,000 แล้วนะ แต่เราซื้อไป 40,000 กว่า ตอนนี้ก็กำไรมานิดนึง ขออีกที ถ้าเกมนี้เนี่ยมันไหลบ่อยๆนะ บอกเลยว่า ยับ เพราะว่าแตกแต่ละทีนี่ ค่อนข้างที่จะจ่ายเยอะนะ ดูดิ ดูดิ ดูมันไหล ไว้ ตัวเจ โอเค ไหลปะ โห ได้เท่าไหร่ 83,000 นะ มา เดี๋ยวเราเบ็ด เท่าเดิมนี่แหละ มา เอา scatter 5 ตัวนะ ลุ้นเลย เดี๋ยวขอ200 256 เพราะว่าถ้าเราหมุน ปรับตัวคูณเพิ่มเนี่ย มันจะได้ตันที่ 256 แล้วเราไปลุ้นอีกทีให้มันได้แตกพันในเกม มาอีกรอบนึง โอ้หมดตูดนะเนี่ย ถ้าไม่ได้เนี่ย มา จอด โอเค ไปต่อ อึ๊บ โอเค อีกที 59% ไป มาว่ะ 256 นะ ไม้นี่แหละ ลุย ขอทีเดียว มาหน่อย ตัว K ตัว A มาอีกทีนึงคูณ 1,000 โห ดูดิ นี่แค่จ่าย 3 สัญลักษณ์นะ ยังให้เรา 15,000 แล้วถ้ามันจ่าย 5-6 แถวนะ ให้เราเนี่ย แตกเท่าไหร่ ถามใจเธอดู ตัว A โอ้แวมไพร์ไม่ลง แถวแรก อย่าว่าวอย่าว่าว โอ้เพิ่งได้ 19,000 เอง เหลือ 4 หมุนนะ โอ้ หมุนสุดท้าย โอ้ เหลือ 19,000 เหลือ 39,000 เล่นไงวะ ก็ เดี๋ยวรีวิวให้ดูวันนี้ มา กดสุ่ม scatter เลย วันนี้เรามารีวิวแวมไพร์นะ ใครที่อยากเล่นตามก็ ไปลองกันดูนะ ถ้าเรา หมุนได้สีเขียวบ่อยๆเนี่ย มันก็โอกาสที่จะแตก ได้เยอะนะ ไปอีกรอบนึง 128 แล้ว อีกที โอเค ได้ลุ้นนะ ได้ลุ้นนะ ไม้สุดท้ายมา 256 โอ้ได้ 59,000 แล้วอ่ะ ดูดิ ดูมันจ่าย 2 ทีนะเว้ย มาขออีกทีนึง แล้วมันก็จะไหลเกลือให้เรา โห แล้วมันก็จะไม่จ่าย มา คิว คิว ทีเดียว มาว่ะ คูณ 1,000 ดูดิ ดูมันจ่าย 260,000 เรากลับมาทุน กำไรด้วย กำไรแสนกว่านะ ถือว่าโอเคเลย เหนื่อยนะ กว่าจะหมุน เข้า ตัวคูณอีก แล้วต้องมาลุ้น scatter อีก ถ้าเรา ซื้อเยอะ ก็ถ้าแตกน้อยเนี่ยก็ไม่คุ้มนะ ก็วันนี้พี่แม็กมา รีวิวเกม Vampire Party ให้ดูนะ ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะ สำหรับวันนี้ พี่แม็กขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บาย